สี่ แอปพลิเคชันนะครับที่ลูกค้าสามารถตรวจเช็คเครดิตบูโรของตัวเองง่ายๆนะครับโดยที่ลูกค้าไม่ต้องลางานนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่มีแผนจะขอสินเชื่อใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อรถยนต์สินเชื่อบัตรเครดิต หรือสินเชื่อบ้านอื่นๆนะครับลูกค้าสามารถตรวจเช็คสถานะเครดิตบูโรของตัวเองง่ายๆนะครับโดยใช้แอปธนาคาร สี่ แอปนี้นะครับหนึ่ง MyMo นะครับของธนาคารออมสินนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับเพิ่งเพิ่มฟังก์ชันนะครับเกี่ยวกับการตรวจเช็คเครดิตบูโรของลูกค้านะครับโดยที่เขาจะส่งสถานะเครดิตบูโรของลูกค้านะครับผ่านทางอีเมลนะครับภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สอง เค เค พี Mobile นะครับของธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับโดยที่แอปนี้นะครับก็จะส่งเครดิตบูโรของลูกค้านะสถานะต่างๆนะครับผ่านทางอีเมลนะครับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สาม ที ซี บี Touch นะครับของธนาคารทหารไทยธนชาตนะครับแอปพลิเคชันนี้นะครับก็จะส่งเครดิตบูโรของลูกค้านะครับสถานะต่างๆนะครับผ่านทางอีเมลนะครับภายใน สาม วันทำการนะครับ สี่ กรุงไทยเน็กนะครับของธนาคารกรุงไทยนะครับแอปนี้นะครับก็จะส่งสถานะเครดิตบูโรของลูกค้านะครับผ่านทางอีเมลเหมือนกันนะครับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ แอปพลิเคชันนี้ที่ผมบอกมานะครับลูกค้าสามารถตรวจเช็คเครดิตบูโรของตัวเองง่ายๆนะครับโดยผ่านทางแอปพลิเคชันบนมือถือได้เลยนะครับเป็นลูกค้าของธนาคารไหนนะครับสามารถตรวจเช็คได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่เคยใช้สี่ธนาคารนี้นะครับลูกค้าสามารถไปเปิดบัญชีใหม่ใกล้บ้านได้เลยนะครับเพื่อตรวจสอบฐานะเครดิตบูโรของตัวเองนะครับยังไงนะครับก่อนตรวจสอบฐานะเครดิตบูโรนะครับรบกวนช่วยตรวจสอบชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรและอีเมลให้ถูกต้องกันด้วยนะครับ